วิธีเปิดช่อง YouTube ใหม่ โดยใช้ Adsence เดียวกัน ในปี สองพันยี่สิบสี่ เดือนกันยายนนี้ วิธีการเปิดง่ายๆ ช่องช่อง YouTube สามารถเปิดได้เพิ่มอีก ห้าร้อย บัญชี ห้าร้อย ช่อง โดยเรียกว่าบัญชีแบรนด์ บัญชีแบรนด์ก็สามารถเปิดสร้างรายได้ถ้าเราผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ วิธีการผูกบัญชีหรือว่าเปิดบัญชี YouTube ด้วยบัญชีแบรนด์ทำยังไง วิธีการทำง่ายๆ มารับชมรับฟังพร้อมๆกันครับ เข้าสู่หน้า Google Chrome แล้วจะใช้โทรศัพท์หมุนแบบอัตโนมัติก็จะราวประมาณนี้นะครับ เป็นแนวนอนเพื่อสะดวกในการอาคำอธิบายนะครับ เข้า Google Chrome แล้วแตะค้นหา พิมพ์คำว่า ยูทูบ ดอท คอม แตะค้นหาครับ เมื่อแตะค้นหาแล้วแตะที่จุดจุดสามจุดมุมขวาบน เลื่อนขึ้นไปนะครับ เลือกไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปคลิกเข้าไปในช่องสี่เหลี่ยมคลิกเข้าไปครับ ปรับเปลี่ยนเป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปลักษณะคล้ายๆกับคอมพิวเตอร์ครับ จากนั้นนะครับ เราก็แตะไปที่โลโก้มุมขวาบนอันนี้เป็นช่องหลักนะครับ แตะเข้าไปครับ จากนั้นแตะไปที่ดูช่องของคุณ ตัวหนังสือสีฟ้า ดูช่องของคุณตรงนี้ครับ แตะเข้าไป แล้วทาง YouTube ก็จะลิงก์เข้าสู่หน้าแรกของช่อง YouTube หลัก เมื่อเข้าช่อง YouTube หลักแล้วครับ ให้สังเกตด้านซ้ายบนนะครับ ซ้ายบนจะเป็นขีดสามขีดตามลูกศรชี้ ให้เราแตะไปที่ขีดสามขีดแตะเข้าไปครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วจะมีแถบตัวหนังสือเลื่อนมาแบบนี้ ให้เราปัดขึ้นไปเรื่อยๆ ปัดขึ้นไปเรื่อยๆ ปัดขึ้นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคำว่าการตั้งค่านะครับ เห็นแล้วครับ การตั้งค่า จากนั้นแตะไปที่การตั้งการตั้งค่าครับ แตะเข้าไปครับ เมื่อเข้าสู่การตั้งค่าแล้วครับ แล้วก็เห็นครับคำว่าบัญชี ลักษณะการแสดงตัว และสิ่งที่คุณเห็นใน YouTube เลื่อนขึ้นไปเล็กน้อยนะครับ นี่เลยครับ ช่องหลักของเราคือช่องชีลองฟาร์ม ต้องการจะเพิ่มช่องแบรนด์ หรือเพิ่มช่องได้อีก ห้าร้อย ช่อง อีเมลเดิม แล้วก็ Google Adsence เดิมนะครับ ก็แตะคำว่าเพิ่มหรือจัดการช่อง แตะเข้าไปครับ เมื่อแตะเข้าไปแล้วรอทำการดาวน์โหลดสักครู่ เขาจะบอกว่าช่องทั้งหมดนี่เป็นการอัปเดตในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ หรือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อัปเดตใหม่ล่าสุด อันนี้ก็มีช่องชีลองฟาร์มเป็นช่องหลักๆ ช่องแบรนด์คือช่อง โชคดีมีเรื่องเล่าครับ เป็นช่องแบรนด์ เราสามารถเพิ่มได้นะครับ เพิ่มได้อีกนะครับ จากช่อง ช่องหลัก ช่องชีลองฟาร์ม เพิ่มช่องแบรนด์หรือว่าช่องใหม่ได้อีกใน Adsence เดียวกัน อีเมลเดียวกันได้อีก ห้าร้อย ช่องครับ มาดูวิธีการเพิ่มช่องใหม่ใน YouTube กันครับ แตะไปที่เครื่องหมายบวก คำว่าสร้างช่อง แตะเข้าไปครับ เข้าสู่หน้านี้ครับบอกว่าสร้างชื่อช่องของคุณให้เสร็จนะครับ แล้วก็ใส่ชื่อช่องเลยครับ อันนี้อันนี้คือยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ ผมจะเพิ่มช่องคำว่า เมื่อเราเพิ่มชื่อช่องแล้วครับ ชื่อช่องว่าความสุขบ้านนา แตะสามเหลี่ยมตัวนี้ออกมาก่อนครับ ครับพัก เห็นไหมครับ ความสุขบ้านนาตัวนี้ ติ๊กไปที่สี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ ข้างล่างติ๊กเครื่องหมายถูกเข้าไป จากนั้นแตะคำว่าสร้าง ในแถบสีเงิน รอดาวน์โหลดสักครู่ครับ สลับไป YouTube แล้วก็สลับคืนมานะครับ สลับมาที่ ยูทูบ ดอท คอม นะครับ ขึ้นมาแล้วครับ เห็นไหมครับ ความสุขบ้านนา ความสุขบ้านนานะครับ นี่นะครับ ความสุขบ้านนา ยังไม่มีคลิปวิดีโอที่ลงนะครับ เพราะว่าเพิ่งเปิดใหม่นะครับ จากนั้นเราก็ใส่รูปโปรไฟล์ แต่เข้าไปครับ แต่เข้าไปครั้งหนึ่ง เลือกรูปภาพที่เราต้องการจะใส่นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ YouTube Studio นะครับ แต่ดำเนินการต่อครับ เข้าสู่การปรับปรุงแต่งช่อง แต่ปิด แต่ไปที่โปรไฟล์ นี่ครับ เขาก็ให้ใส่นะครับ ใส่ปกภาพพื้นหลัง แล้วก็แตะอัปโหลดเลยครับ แตะอัปโหลดครับ เลือกรูปภาพนะครับเอารูปตัวนี้แล้วกันนะครับ ค่อยแก้ไขทีหลังนะครับ รูปท้องฟ้า แต่เสร็จที่มุมขวาบน สามารถเลื่อนครับเลื่อนขึ้นไปได้ครับ เลื่อนตำแหน่งขึ้นไปครับ เอาไปพลางๆก่อนครับทำการแก้ไขทีหลังนะครับจากนั้นแตะคำว่า คำว่าสร้างครับ สีดำนะครับแตะสร้าง ปั๊บเห็นไหมครับภาพปกภาพพื้นหลังจะเป็นสีฟ้าแบบนี้จากนั้นเลื่อนขึ้นไปครับได้ปกภาพพื้นหลังแล้วเลื่อนขึ้นไป ใส่รูปโปรไฟล์นะครับเป็นรูปโปรไฟล์แล้วก็แตะคำว่าอัปโหลด เลือกรูปภาพนี้ครับแตะเข้าไป แตะเสร็จสิ้นมุมขวาบน เลื่อนดูนะครับ โอเคได้ครับในช่องวงกลมเรียบร้อยแตะสร้างสีดำนะครับสร้างสีดำแตะเข้าไป เป็นรูปโปรไฟล์ของเราเรียบร้อยครับอ่าขั้นตอนแรกก็คือ การใส่ปกภาพพื้นหลังเป็นสีท้องฟ้าแบบนี้ใส่เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปแก้ไขที่หลังได้นะครับ ขั้นตอนที่สองคือใส่รูปโปรไฟล์นะครับโปรไฟล์ มาขั้นตอนที่สามครับเดี๋ยวขยายให้ดู เขาจะระบุครับว่าชื่อครับ ชื่อช่องนะครับ ความสุขบ้านนา จากนั้นเขาก็ให้ใส่ handle นะครับ handle ก็คือคล้ายๆกับการใส่ at at นะครับ เขาใส่ให้มาเรียบร้อยครับความสุขบ้านนา เราสามารถเพิ่มหรือว่าแก้ไขได้นะครับผมจะแก้ไขนะครับคือลบตัวข้างหลังออกให้เหลือแต่ความสุขบ้านนาครับ อ่าเรียบร้อยครับความสุขบ้านนา แต่ย้อนขึ้นมาครับ แอดไซความสุขบ้านนาประมาณนี้ต้องเลือก handle ด้วยนะครับ handle คือ คนอื่นจะพิมพ์ค้นหาเราได้ง่ายครับ ใส่คำอธิบายช่องใส่ทีหลังก็ได้นะครับ เลื่อนขึ้นไปนะครับ อันนี้คือ user ของช่องนะครับเราสามารถใส่เพิ่มเติมก็ได้นะครับหรือว่าแก้ไขที่หลังก็ได้นะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตไม่แก้ไขนะครับ เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆนะครับ เลื่อนขึ้นไปข้างบนครับ เพิ่มลิงก์ลิงก์สื่อโซเชียลไม่เพิ่มนะครับ จากนั้นนะครับเข้าสู่หน้านี้ครับ ลายน้ำของวิดีโอ ลายน้ำของวิดีโอคือ รูปภาพ แบรนด์ของเราครับรูปภาพแบรนด์ของเราโลโก้ช่องของเราครับแล้วแตะอัปโหลดครับ ใส่โลโก้ตัวนี้ครับรูปภาพตัวนี้เป็นโลโก้แบรนด์ของเราครับติ๊กเข้าไปตั้งหมายถูกจากนั้นเสร็จแตะเสร็จสิ้นมุมขวาบน สามารถขยับขยับได้นะครับถ้าเราไม่ต้องการ ว่าตำแหน่งนี้ไม่ถูกต้อง ไม่ตรงเราก็สามารถเลื่อนขยับเลื่อนได้นะครับจากนั้นครับให้แตะคำว่า เสร็จ ช่องสีดำตัวนี้ครับแตะเข้าไปครับ เห็นไหมครับจะเข้าสู่โลโก้นะครับเห็นไหมครับ เมื่อใครเลื่อนคลิปวิดีโอใน YouTube ช่องของเราก็จะมีลายน้ำหรือว่าโลโก้ช่องของเราอยู่ด้าน ขวาล่างนะครับแต่ครับแต่แต่ตัวนี้ต้องให้เราตัวนี้ครับเดี๋ยวขยายให้ดูครับ นี่นะครับ เวลาที่แสดง แนะนำให้ทำการ แสดงตลอดครับ แสดงตลอดก็คือ คลิปวิดีโอหรือว่าโลโก้ช่องของเราต้องแสดงตลอดนะครับ แต่คำว่า แสดงทั้งวิดีโอ แตะเข้าไปครับ นะครับเรียบร้อยครับ เมื่อเราทำการ ทำทุกอย่างเลยนะครับทุกขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยนะครับแต่คำว่าเผยแพร่แถบสีดำตัวนี้ครับ แตะเข้าไปครับเผยแพร่ เราทำการอัปโหลดสักครู่นะครับ
เอาห่อให้เนี่ย จุ่มดีๆให้มันแน่น
เผยแพร่การอัปโหลดรูปภาพช่องของเราเรียบร้อยครับ
ๆเรียงแล้วเนี่ยเอา ว่าทำนี่สินะ
เห็นไหมครับโลโก้มุมขวาบนเป็นโลโก้ของเราเรียบร้อยนะครับ จากนั้นแตะย้อนขึ้นมาครับ ย้อนขึ้นมาได้อีกครับ ย้อนมาเรื่อยๆนะครับ เมื่อเราแตะย้อนขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับเห็นไหมครับ ปกภาพพื้นหลังจะเป็นท้องฟ้าสีนี้เราสามารถเปลี่ยนทีหลังได้นะครับแล้วก็ชื่อนะครับชื่อช่องความสุขบ้านนาก็จะมีโลโก้ของเรานะครับ ที่เหลือคือการใส่ครับเรียกว่าอัปโหลดคลิปวิดีโอสั้นคลิปวิดีโอยาวก็แล้วกันนะครับเรียกว่าอัปโหลดคลิป YouTube อัปโหลด YouTube Short ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้จาก YouTube มีโฆษณาเข้านะครับ คลิปนี้ครับถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องณสารพัดคลิปด้วยนะครับขอบคุณทุกการรับชมโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ